สวัสดีครับวันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว Zontes เปิดตัว Yomi 125 Chopper Custom Mini Bike รถสไตล์คลาสสิกอเมริกัน พร้อมทำตลาดในประเทศจีน Zontes นะครับผมเรียกว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ผู้ผลิตจีนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับผมโดยล่าสุดนะครับผมทาง Zontes เนี่ยได้เปิดตัวเจ้า Yomi 125 ในประเทศจีน ซึ่งตัวรถเนี่ยมาในสไตล์ chopper คลาสสิกอเมริกันขนาดมินิไบค์นะครับผมที่มีรูปร่างลักษณะในตอง chopper custom นั่นเอง ตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1 สูบนะครับขนาด 125 ซีซี แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 5.4 ฟุตปอนด์นะครับที่รอบ 6,000 รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดของตัวรถนะครับอยู่ที่ 55 ไมล์ต่อชั่วโมง ตัวรถนะครับเคลื่อนด้วยสายพาน CVT เบาะของตัวรถนะครับผมมีความสูงอยู่ที่ 650 มิลลิเมตรหรือ 65 เซนติเมตรเท่านั้น น้ำหนักตัวรถมีเพียงแค่ 113 กิโลกรัมสำหรับเจ้า Zontes Yomi 125 เนี่ยเปิดตัวในประเทศจีนนะครับผมทำราคาอยู่ในประเทศจีนอยู่ที่ 9,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 47,848 บาทนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Yomi 125 เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างครับ คอมเมนต์กันได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการนำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ ผมแอดไอรายงาน